สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับนวัตกรรมด้านการเกษตรกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาทำความรู้จักกับคำว่านวัตกรรมกันก่อน คำว่านวัตกรรมหรือ innovation นั้นคือแนวคิดใหม่หรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ที่ต่อยอดและใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่แล้วให้ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยอาศัยความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อนำไปสร้างสรรค์ในรูปแบบใหม่เพื่อให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นครับ ส่วนคำว่านวัตกรรมการเกษตรนะครับ นวัตกรรมการเกษตรเป็นการนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ทางการเกษตร เพื่อสร้างแนวคิดเกษตรดิจิทัลที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทุ่นแรง ลดค่าใช้จ่าย และลดความเสี่ยงให้แก่เกษตรกร ต่อมานะครับ เราจะพูดถึง 6 นวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ นวัตกรรมแรกคือนวัตกรรมเกษตรดิจิทัลนะครับ หรือ Digital Agricultural เกษตรดิจิทัลนั้นเป็นการใช้ประโยชน์จากการเก็บข้อมูลด้านการเกษตรต่างๆ เช่น สภาพดิน สภาพน้ำ สภาพอากาศ ข้อมูลอุณหภูมิ ข้อมูลความชื้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจความต้องการและแก้ปัญหาการเกษตรในแต่ละพื้นที่ ประกอบกับการนำข้อมูลไปประมวลผล ร่วมกับเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆ เช่น การดึงปัญญาประดิษฐ์หรือเทคโนโลยีที่เรียกว่า AI เข้ามาช่วยดูแลพืชอัตโนมัติ เข้ามาคำนวณการทำงานของโรงเรือนอัตโนมัติเป็นต้นครับ ซึ่งนวัตกรรมด้านเกษตรดิจิทัลที่ผมจะนำมาเป็นตัวอย่างนะครับ มีชื่อว่า Star Cat Wise Farm ซึ่งเป็นฟาร์มเกษตรอัจฉริยะขนาดเล็กที่ใช้ในเมืองควบคุมผ่านมือถือได้ โดยนวัตกรรมนี้จะอาศัยการทำงานของเซ็นเซอร์เก็บสภาพแวดล้อมต่างๆ เช่น ความชื้นของดิน อุณหภูมิเป็นต้น ประกอบกับการใช้เครื่องมือ controller ในการเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ในด้านต่อมาคือด้านระบบอัตโนมัติ นวัตกรรมเครื่องจักรกลเกษตร หุ่นยนต์ โดรน และระบบอัตโนมัติต่างๆ เนี่ย มีบทบาทหน้าที่สำคัญ เพื่อช่วยให้เกษตรกรนั้นประหยัดเวลา ประหยัดแรงงาน แต่ยังคงสร้างผลผลิตได้เท่าเดิมหรือมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประโยชน์ของการใช้นวัตกรรมเหล่านี้ไม่ได้มีดีแค่การเป็นเครื่องทุ่นแรง แต่ยังหมายถึงประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น ต้นทุนที่ถูกลง และพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรได้ครับ ซึ่งนวัตกรรมด้านนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานด้านภาคการเกษตรนะครับ ตัวอย่างนวัตกรรมนะครับ เช่น โดรนม้าบิน โดรนม้าบินเนี่ยเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีด้านโดรนที่พัฒนาโดยองค์กรเอกชนขึ้นมานะครับ ซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรนั้นสามารถลดปุ๋ย ลดน้ำ หรือว่าหว่านเมล็ดพันธุ์ในแปลงได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยอาศัยการทำงานของโดรน ด้านถัดมานะครับคือด้านเทคโนโลยีชีวภาพ เทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตรเนี่ยเป็นการประยุกต์ศาสตร์ความรู้ที่หลากหลาย ทั้งชีววิทยา เคมี และองค์ความรู้ด้านการทำการเกษตร เพื่อพัฒนาจุลินทรีย์ทางการเกษตร การดัดแปลงยีน ปรับปรุงพันธุ์พืช หรือพันธุ์สัตว์ เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรที่เกิดขึ้น ให้คุณภาพการเกษตรดียิ่งขึ้นครับ นวัตกรรมด้านถัดมาคือนวัตกรรมด้านการจัดการฟาร์มรูปแบบใหม่ หรือที่เราเรียกว่า Smart Farming การทำฟาร์มรูปแบบใหม่เนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการผลิต การควบคุมปัจจัยการเติบโตของพืชและสัตว์ นอกจากนั้นยังช่วยให้เกษตรกรไม่ต้องกังวลเรื่องความเสียหายของผลิตผล ถือว่าเป็นระบบอัตโนมัติที่เข้ามาช่วยผ่อนแรงเกษตรกรได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ โดยตัวอย่างนวัตกรรมนะครับ เราได้เอานวัตกรรมที่มีชื่อว่า Modela Smart Farm มาเป็นตัวอย่างครับ นวัตกรรมนี้เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถควบคุมการปลูกพืชได้อย่างอัตโนมัตินะครับ โดยอาศัยการทำงานของเซ็นเซอร์วัดสภาพแวดล้อม เช่น เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นในอากาศ เซ็นเซอร์ตรวจจับแมลงหรือผู้บุกรุก เซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้นในดิน เป็นต้นนะครับ นวัตกรรมถัดมานะครับ เป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวกับการจัดการหลังเก็บเกี่ยวและการขนส่ง นวัตกรรมที่ใช้ในการขนส่งได้รวดเร็วหลังการเก็บเกี่ยวนั้นจะช่วยให้ผลผลิตทางการเกษตรมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับ เช่น การใช้บรรจุภัณฑ์ที่ยืดอายุ หรือการใช้กระบวนการยืดอายุแบบไม่ใช้สารเคมี หรือการใช้ระบบการตรวจสอบคุณภาพผลผลิตที่สะดวกและแม่นยำ ไม่ทำลายผลผลิต เป็นต้น ซึ่งนวัตกรรมเหล่านี้นะครับจะช่วยในการเพิ่มมูลค่าของผลผลิตให้มีคุณภาพ มีมูลค่ามากยิ่งขึ้น นวัตกรรมด้านถัดไปครับ คือนวัตกรรมด้านธุรกิจการเกษตรนะครับ บริการทางธุรกิจการเกษตรเนี่ยจะช่วยให้เกษตรกรนั้นสามารถเช่ายืมนวัตกรรมด้านการเกษตรต่างๆได้ เช่น เรามีบริษัทเอกชนเจ้าหนึ่งเปิดให้จองโดรนพ่นปุ๋ยพ่นยาฆ่าแมลง หรือระบบเครื่องจักรด้านการเกษตรขึ้นมานะครับ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เกษตรกรที่มีรายได้น้อย หรือว่าไม่มีทุนทรัพย์เพียงพอที่จะซื้อนวัตกรรมนั้น สามารถใช้นวัตกรรมได้ในราคาที่ย่อมเยาและถูกลงครับ หรือแม้กระทั่งแพลตฟอร์มการขายผลผลิตทางการเกษตรออนไลน์ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงผู้บริโภค โดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาด้านการกดราคาผลผลิต และให้พวกเขาเนี่ยสามารถค้าขายได้อย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นครับ ครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่านวัตกรรมเนี่ยมีผลต่อการเกษตรอย่างมาก การที่เราสร้างนวัตกรรมด้านการเกษตรขึ้นมานั้นเนี่ยจะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้มากยิ่งขึ้น สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และเขาสามารถทำให้ผลผลิตทางการเกษตรมีคุณภาพ สามารถส่งออกไปเป็นชื่อเสียงให้กับประเทศได้ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามานั่งรับชมรับฟังด้วยกัน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ